นี่เป็นยุคที่ การเฮ็ดนาใส่เงินในการบริหารจัดการการเฮ็ดนาลงทุนสูง พี่น้องครับ ค่าจ้างไถค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์แม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยชาวนาก็ต้องซื้อ นะครับ ในขณะที่หน่วยงานที่ผมเคยว่านะฮะว่าหน่วยงานส่งเสริมการเกษตรถ้าจริงใจในการที่จะส่งเสริม การอนุรักษ์พันธุ์ข้าวที่ดีให้กับเกษตรกรเป็นหยังก็ยังบ่เฮ็ดแจกโลดนะ ในงบประมาณจากรัฐจากหลวงในการผลิตเมล็ดพันธุ์เป็นหยังก็บ่เฮ็ดแจกโลดเป็นหยังต้องผ่าน เมล็ดพันธุ์ของกรมส่งเสริมการเกษตรยังต้องผ่านร้านค้าเอามาขายให้เกษตรกรนี่มันเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วเนี่ย น่าสลดหดหู่ทีเดียวนะ ความบ่จริงใจในการที่จะส่งเสริมการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งเสียเปรียบทุกอย่าง นะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยฮะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันสูง ค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าน้ำมัน ค่าจ้างรถไถรถเกี่ยวค่าสุแนวสุอย่าง แม้กระทั่งค่าขนข้าวก็ต้องจ้างอีก ขนไปลงสีขนไปจำนำขนไปจำนอง สุดแล้วเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย อนาคตข้างหน้าสิไปแข่งขันกันอยู่ที่ผู้ใดจะลดต้นทุนการผลิตได้หลายกว่ากัน ถ้าเบิ่งเด้อ ทุก ตอนนี้ พี่น้องเฮา พุ่งเป้าไปที่ผลผลิตคือข้าวเม็ดข้าวที่จะได้ นะ ผลผลิตข้าวที่จะได้ต่อไร่ต่อตันได้หลายได้ข้าวหลาย เฮามองไปหัน หลายโพดจนจนลืมว่าต้นทุนการผลิตเฮาสูงขึ้นมาจน หลายกว่าผลผลิตที่เฮาได้อีก บานนี้ ในอนาคตข้างหน้าคนสิมองย้อนกลับมาได้บาดเนี่ยมาเบิ่งต้นทุนการผลิตอันใดที่พอลดได้ นะ พี่น้องครับในอดีตเนี่ย ค่าปุ๋ยเฮาก็บ่ได้เสียหลายเพราะว่าหยังเฮาเลี้ยงควายครับ ควายขี้ออกมาเป็นกองเป็นกองในแต่ละปีนี่เอาไปใส่นา ดินมันก็ดี ข้าวปลูกมันก็งาม เสริมปุ๋ยเกี่ยวกับให้หมากแหน่จักหน่อยมันก็เม็ดข้าวออกมาก็งามสมบูรณ์แล้ว พี่น้องครับในอดีตเฮาไถนา เลี้ยงควายอยู่ตัวเดียวนี่ไถนา ใส่แรงงานเจ้าของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ บ่มี ที่ไปจ้างรถไถไร่ละห้าร้อยไร่ละเจ็ดร้อยบ่มีแล้วทั้งไถทั้งคาดเด้อ ไร่ละเจ็ด พวกนี้เป็นค่าใช้จ่าย พี่น้องครับในอดีตเนี่ย เฮาเกี่ยวข้าว พ่อกับแม่เกี่ยวข้าวเด้ เฮาดำนาก่อนก็ได้ดำนาเนี่ยดำไปเที่ยละไร่ ส่วนใหญ่ก็ดำไผดำมันไปโอ้ใกล้แล้วเราไปดำนามาอีกจะน้อย ได้มือละไร่สองไร่ไปไร่สองไร่ไป มีหน้าสิบไร่ก็ดำไปเรื่อยๆไร่ละสองสามมือก็เป็น ดำไปบ้านเกือบเดือนแล้ว ฮอดยามเกี่ยวข้าวมันก็สุกบ่พร้อมกันฮะ หม้องใดดำก่อนมันก็สิแก่ก่อน แก่ก่อนเฮาก็เกี่ยวก่อน มันก็สิพอดีกัน กว่าสิแล้วก็แหะเดือนคือเก่า ไล่ไปเทียละไร่ละไร่ที่เฮาดำคือผู้เฒ่าฮู้นะเพราะเป็นผู้ดำเองกับมือ แต่ก่อนเนี่ยบ่ค่อยจ้างนะ อย่างหลายถ้ามันเกี่ยวถ้ามันแล้วเร็วผู้ใดเฮ็ดนาหลายมีพี่น้องหลายมันก็เข้ากันดำแล้วเร็ว ดำแล้วเร็วฮอดยามเกี่ยวอาจสิมีการลงแขกนะ ลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าว ช่วงหลังมาพัฒนาเป็นโอ้ดำบ่ไหวแล้วเมื่อยแล้วผู้เฒ่าเมื่อยเฒ่าขึ้นมาหลายลูกเต้าก็บ่ค่อยมาเฮ็ดแล้ว ก็มีการจ้างแรงงาน จ้างคนดำซอยจ้างคนเกี่ยวซอย ช่วงหลังมาการเฮ็ดนาวัฒนาวิวัฒนาการไปเป็นการหว่าน เป็นนาหว่านนะ เพราะว่าดำบ่ไหวแล้วเมื่อย จ้างหว่านเอาสำบาย เพราะว่าหว่านซุมื้อนี้ถึงแม้ว่าเขาสิ เป็นจั่งใดก็ตาม ใหญ่บ่ใหญ่หรือต้นสูงบ่สูงหรืองามบ่งามเนี่ยรถเกี่ยวมันเกี่ยวได้เบิด ต้องจ้างรถเกี่ยว มันบังคับบีบให้ต้องเฮ็ดจั่งซั้น เพราะฉะนั้นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันเปลี่ยนแปลงไป ใช้เงินอย่างเดียว ในการเฮ็ดนาซุมื้อนี้ต้องต้นทุนต่อไร่สูงนะฮะพี่น้องไล่ดีๆนะฮะ ต้องไล่ค่าแรงเจ้าของเข้าไปนำนะฮะค่าแรงซุมื้อมื้อละสองร้อย สามร้อยเฮาก็ต้องไล่ค่าแรงเฮาคนเฮ็ดน่ะ ทั้ง ผัวทั้งเมียน่ะต้องไล่อะนะฮะ ถ้าผัวเฮ็ดผู้เดียวเมียบ่เฮ็ดก็ต้องไล่ค่าแรงผัวนะฮะมื้อละสามร้อยก็ต้องไล่สามร้อยนะฮะค่าแรงขั้นต่ำพอเฮาไปนาซุมื้อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซุมื้อ เดือนหนึ่งเป็นเท่าใด เก้าพัน สี่เดือน สามสี่เดือนเขาได้เกี่ยวก็ต้องไล่ไปนะฮะเป็นต้นทุนเฮานะ นะถ้าเฮ็ดผู้เดียวเดือนละ เก้าพัน สี่เดือนเกี่ยวจบกระบวนการ สามหมื่นหก พัน ก็ต้องเอาไปหารจำนวนไร่อีกนะฮะต้องต้องไปหารต้นทุนการผลิตอีกนะ ถ้าคิดดีๆแล้วต้นทุนเฮาขาดทุนนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นเฉพาะส่วนต่างเงินเหลือที่เหลือนะฮะ คิดดีๆเฮาบ่ค่อยคิดค่าแรงงานของเฮา ค่าน้ำหมอกน้ำมันขี่มอเตอร์ไซค์ตอแตดไปนี่แม่นเบิดนะฮะ ค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดงานในการเฮ็ดนา เพราะนั้น สิ่งที่เฮาต้องกลับมาคิดตอนนี้คือต้นทุนในการเฮ็ดนา เฮ็ดจั่งใดสิประหยัดหม้องใดได้หลายที่สุด หม้องใดสิพอประหยัดลง หม้องใดที่บ่จำเป็นต้องจ่ายก็ต้อง ต้องต้องคิดนะนะ ปุ๋ย สิใช้ปุ๋ยตัวใดให้มันถูก สิใช้ตัวปุ๋ยตัวใดให้มันเหมาะสม เคยใช้แบบใดก็ต้องใช้แบบนั้นปุ๋ยกับดิน ความรู้หม้องนี้ก็ยังยังยังมีปัญหาอยู่นะเรื่องปุ๋ยนี่นะ เป็นช่องว่างนะ ให้ พ่อค้า สามารถโดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ปุ๋ยมีร้อยแปดพันยี่ห้อ เกษตรกร ใส่ปุ๋ยโดยตามกระแสความนิยมตามคำเว้าคำบอกเล่า นั่นหมายถึงว่ายังยังยังตกเป็นเหยื่อทางการค้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องเข้ามาให้ความสำคัญหม่องนี้นะครับปุ๋ยนี่เป็นต้นทุนที่สูงต้นทุนหนึ่งนะยารักษาโรคยาฆ่าหญ้านะ ของดีๆของกระทรวงเกษตรที่วิจัยที่ผลิตมาที่ บ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยนะยาฆ่าบักหอยบ่ต้องใส่เนี่ย มีการศึกษาวิจัยอยู่ตลอดแต่ว่าความรู้นั้นบ่ได้นำลงมาใส่ในพื้นที่เลยนะเนื่องจากเกษตรกรบ่เสียน้ำยา นะครับ มันถึงจุดที่กระทรวงเกษตรต้องให้ความสำคัญกับการลดต้นทุน การผลิตแล้ว บ่แม่นว่า จำนำราคาสูงเราสิได้กำไรบ่แม่นนะฮะพี่น้องครับ ตันละหมื่นห้าบางที่ต้นทุนพี่น้องอยู่หมื่นสี่หมื่นห้าแล้วนะฮะ ในการเฮ็ดนาต่อไร่ซุมื้อนี่ถ้าไล่ทั้งต้นทุนค่าแรงเจ้าของเข้าไปนำ นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนมันสูงเกินเหตุความจำเป็นเราต้องประหยัด กำไรมันอยู่ที่ผู้ใด ลดต้นทุนได้หลายที่สุดครับพี่น้อง กลับมาคิดเบิ่งหม้องนี้ให้ดีนะฮะ ผมคิดว่าหม้องนี้นะฮะเป็นตัวชี้วัดว่าผู้ใดเฮ็ดนาเป็นบ่เป็นในยุคซุมื้อนี้ คือลดต้นทุนให้ถูก มื้อนึง ผมสะท้อนใจ นะฮะเขาพ่อบอกว่า ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วเขาบ่ขึ้นบ่นะ เลยต้องซื้อปุ๋ยใหม่อีกนะ สุดท้าย ต้องใส่ปุ๋ยหลายขึ้นค่าต้นทุนหลายนี่เพราะว่าเราไปแล่นนำคำบอกเล่า นะ น่าเสียดายทีเดียว นะครับค่าใช้จ่ายมันก็สิเพิ่มขึ้นแต่ว่าจังไดก็ตาม ก็เพราะว่าเราอยากได้ผลผลิตที่หลายที่งามแต่เราลืมไปว่าต้นทุนการผลิตเรา คันแม่น เราเลี้ยงอิหยังจักอย่างหนึ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยง งัวเลี้ยงหยังเนี่ยเราสิได้ขี้หม้องหั้นมาใส่นาเนี่ย นาสิดี หนึ่งก็บ่ต้องซื้อปุ๋ยหลาย ข้าวก็เขียว นี่ฮะ คือสิ่งที่เราต้องมาคิดต่อไปในการเฮ็ดนานะ มีโอกาสผมคงต้องได้ ลงไป ใกล้แล้วล่ะใกล้สิได้รับผิดชอบเฮ็ดนาแล้วล่ะผู้เฒ่ารู้สึกว่าสิเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> พ่อผมแม่ผมเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ แปดสี่กับสิบหกบวกกับ ห้าหกกับเจ็ดสิบสองแล้วผู้เฒ่าสม เดี๋ยวสิได้ออกไปอยู่นาไปเฮ็ดนาพี่น้องครับมีหยังก็คงสิได้ขอความรู้กับพี่กับน้อง ที่เฮ็ดนาลองพัฒนากันเฮ็ดนากันลดต้นทุนกันลองเบิ่ง อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนาเฮาเกษตรกรเฮาต่อไปกับรายการบอกข่าวเราแจ้งกับผมสจจเดชศักดิ์โพธิ์ศรีครับมื้อนี้หมดเวลาเวลาเบิดแล้วขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับฟังรายการบอกข่าวเราแจ้งครับ ขอให้มีความสุขสุขสุขคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ